สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วจะพามาดูสีสันของดอกผกากรองจ้า ผกากรองนี่แถวบ้านป้าแป๋วเรียกดอกขี้ไก่ เพราะว่าเขามีความเหม็นขิวเนาะ บ้านป้าแป๋วเรียกเหม็นขิว คือมันเหม็นเขียว คือมันมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นขิวขิวกลิ่นเขียวเขียวนะจ๊ะ คนเฒ่าคนแก่เขาก็เลยว่ามันเหม็นขิว เขาก็เลยพาเรียกว่าดอกขี้ไก่มาแต่ไหนแต่ไรเลยจ้ะ แต่ว่าทางบ้านป้าแป๋วเนี่ยเขาถือว่าดอกไม้ชนิดเนี่ยที่เกิดขึ้นเองตามรั้วตามอะไรเนี่ยเนาะ ไปเกิดขึ้นในเรือกสวนไร่นานี่ ถือเป็นวัชพืชจ้ะ ต้องกำจัดทิ้ง ต้องถอนทิ้ง แต่ก็บ้านป้าแป๋วนี่ก็มาเกิดขึ้นเอง สงสัยแบบว่านกนี่แหละ เขามากินเมล็ด เนี่ยจ้ะ เขาจะมีเมล็ด พอเมล็ดเขาสุกแล้วเนี่ย นกก็จะมาจิกไปแล้วก็จะไปงอกเนาะ ของป้าแป๋วก็เลยไม่ต้องซื้อต้องหาไม่ต้องพามาปลูก คือนกเขาก็เลยมาปลูกให้ แต่ที่นี่ดอกผกากรองเนี่ยจ้ะ เขาถือเป็นดอกไม้มงคลนะ ถือเป็นดอกไม้มงคลสมัยนี้ป้าแป๋วเห็นเขาทำเป็นผกากรองแคระผกากรองที่ว่า แบบว่าดัดแต่งเป็นทรงพุ่มแล้วก็ไปปลูกในบ้านในเรือน ไปปลูกเป็นไม้ประดับเนาะ ปลูกตามรีสอร์ทตามโรงแรมเอาไว้จัดแต่งสวนอย่างสวยงามเลยจ้ะ เพราะว่าความหมายของเขาเนี่ยดีมากเลยนะ เขาเป็นความหมายเป็นไม้มงคลที่ว่าเชื่อในเรื่องของว่าส่งเสริมทั้งหน้าที่การงาน ส่งเสริมให้ได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ให้เป็นที่ยอมรับของสังคม ให้ผู้คนในสังคมนับหน้าถือตาอะไรแบบเนี้ยนะจ๊ะ แล้วก็ผกากรองนี่ถ้าเกิดเป็นตามวิถีชาวบ้านนี่เขาถือเป็นยาเนาะ ถือเป็นยาสมุนไพร ใบเนี่ยจะใช้ไปห้ามเลือดได้ แล้วก็จริงๆอ่ะ คนโบราณโบราณที่เขาเป็นหมอยาจริงๆเนี่ยเขาใช้ทั้งต้นเลยจ้ะ เขาจะมีวิธีการใช้รากใช้ใบ เอาไปรักษาอาการอักเสบ ที่มันเกิดจากภายนอกภายใน เอาไปห้ามเลือดได้ เอาไปใช้ได้หลายอย่างเลยจ้ะ แต่เรานี่กลายเป็นคนรุ่นใหม่ ก็ไม่ค่อยได้สืบสานกันมาว่ามันใช่ยังไงอย่างถูกต้อง แต่ว่าก็ต้องระวังนะจ๊ะ คนทงคนท้องนี่ ระวังอย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะว่าตัวเนี่ยเขามีสารทำให้ตกเลือดได้ต้องระวังนะจ๊ะ จริงๆคนท้องอ่ะมียาสมุนไพรหลายๆตัวเลยที่ต้องระวัง ป้าแป๋วพามาดูสีสันของเขาจ้ะ ป้าแป๋วเห็นเขามีสีชมพู สีขาว สีเหลือง สีส้ม แต่ป้าแป๋วก็แอบสังเกตเนาะว่าในต้นเดียวกันนี่แหละที่มันมีหลายๆสี อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเวลาเขาออกดอกมาใหม่ๆ เห็นไหมจ๊ะ อันนี้คือช่อออกใหม่ ออกใหม่นี่จะเป็นสีเหลืองก่อน อันนี้ช่อตูมเนาะ อันดับแรกเป็นสีเหลืองก่อน พออีกสักพักเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู เปลี่ยนเป็นสีส้ม แต่อันนี้เขาก็เป็นสีส้มมาตั้งแต่แรกเลยเนาะ นี่ แล้วก็นี่เห็นไหมจ๊ะ นี่อันนี้สีเหลืองอยู่ข้างใน สีชมพูอ้อมนอก อันนี้สีชมพูหมดช่อเลย เขาเป็นความแบบว่าสีสันที่ธรรมชาติแต่งแต้มมาเนาะ ธรรมชาติเขาแต่งแต้มมาให้ เวลาเราจะเข้ามาใกล้ต้นผกากรองเนี่ยเราอย่าลืมระวังนะจ๊ะ หนามเยอะมากๆเลย ในใบเขาเนี่ยเขาก็จะสักๆเนาะ แต่ว่าตามลำต้นเขาเนี่ยจ้ะ ตามกิ่งเขาเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เขาจะมีหนามเล็กๆ หนามจะเล็กๆเลยจ้ะเนี่ย หนามสั้นๆเล็กๆ แต่ปักแล้วเนี่ยเจ็บปวดมากเลยนะจ๊ะ ต้องระวังนะ บางคนเห็นเอาสวยดีจะไปยืนถ่ายลงถ่ายรูปนี่ต้องระวังนะจ๊ะ สวยแต่ก็มีอันตรายอยู่ แต่ว่าผลแก่ของเขาเนี่ยจ้ะ ที่แก่ๆหน่อยเนี่ยก็จะมีพิษ ก็จะมีพิษ พวกสัตว์เลี้ยงมากินมากๆ อย่างพวกแพะพวกอะไรหมู่นี่ แพะเอยวัวเอยที่เขาปล่อยเลี้ยงตามทุ่งเนี่ยเขาก็ต้องระวังจ้ะ สำพอเนี่ยเขาถึงไปเห็นดอกผกากรองที่ไหน เห็นดอกขี้ไก่ที่ไหนเขาก็ตัดทิ้ง เพราะว่าพวกแพะพวกแกะพวกงัวที่ว่าเขาปล่อยไปเลี้ยงตามทุ่งเนี่ยไปกินมากๆ มันก็เป็นพิษกับเขาเนาะ ป้าแป๋วพามาดูกัน ดอกไม้ใบหญ้า ที่เมื่อก่อนนี่ก็เป็นดอกวัชพืช เป็นหญ้า เป็นอะไรไป สมัยนี้เขาก็เอามาประดับเป็นไม้ตกแต่งสวยงาม นี่จ้ะ ของบ้านป้าแป๋วก็มาเกิดขึ้นเอง ติดขะลั่ว สวยงาม ป้าแป๋วพามาฝากกัน ดอกผกากรองหรือดอกขี้ไก่ อีกในหนึ่งก็เป็นวัชพืช อีกในหนึ่งก็เป็นสมุนไพรใกล้ตัว อีกในหนึ่งก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับ อีกในหนึ่งก็เป็นไม้มงคล ถ้าใครอยากขยายพันธุ์นี่จ้ะ กิ่งก็ไปปักชำได้ หรือจะเอาเมล็ดไปก็ได้ แต่เมล็ดนี่มันจะนานหน่อย แต่กิ่งนี่ก็เอาไปเสียบก็ติดแป๊บเดียวจ้ะ ป้าแป๋วส่งผ่านมาให้ทุกๆคนได้ดูกันเนาะ เอาเรื่องราวมาเล่าให้สู่กันฟัง บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าดอกผกากรองแถวบ้านป้าแป๋วเขาเรียกดอกขี้ไก่จ้ะ ทั้งแมลงทั้งมดทั้งผึ้ง เมื่อกี้นี่บินตอมป้าแป๋วใหญ่เลย ป้าแป๋วก็นำผ่านความสุขมาสู่ทุกๆคนนะจ๊ะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขสดใสในชีวิตประจำวัน ขอขอบคุณทุกการติดตามที่ชมคลิปของป้าแป๋วคนบ้านสวนนะ แล้วยังไงเราก็พบกันทุกๆคลิปนะจ๊ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า